ล่ะพี่ เอ้า
อ้าวแล้วหนูถามพี่แล้วผิดเหรอ คือเขาลองเพจ
เอ้าเนี่ยคุณบอกผมมามาชี้แจงอะพี่ไม่ชัดเจนอะไร พี่ไม่เข้าใจตรงไหน
ถ่ายอะไรอินถ่ายไว้กล้องวิดีโอนี่เก็บ
อ่า พี่ไม่เข้าใจตรงไหน พี่พูดมา ผมจะอธิบายให้ฟัง
ก็ถามไงก็หนูถามไงว่าพี่ใช่พนักงานไหมก็คือแค่นั้น
อ่าไม่ใช่ผมจะมาตัดพี่ยังไง ล่ะพี่ เอ้า
อ้าวแล้วหนูถามพี่แล้วผิดเหรอ คือเขาลองเพจ
อ้าวเนี่ยคุณบอกผมมามาชี้แจงอะพี่ไม่ชัดเจนอะไร พี่ไม่เข้าใจตรงไหน
ถ่ายอะไรอินถ่ายไว้กล้องวิดีโอนี่เก็บ
อ่า พี่ไม่เข้าใจตรงไหน พี่พูดมา ผมจะอธิบายให้ฟัง
ก็ถามไงก็หนูถามไงว่าพี่ใช่พนักงานไหมก็คือแค่นั้น
อ่าไม่ใช่ผมจะมาตัดพี่ยังไง
คือมันมีคนเขามาตัดแต่ว่าเนี่ยไม่รู้แล้วเขา
อ่า มันไม่มีหรอกคนเขามาตัดน่ะ เนี่ย มันไม่มีหรอกคนเขามาตัดแต่เขาจะมาตัดถูกสี่ถูกห้าได้ไง
แล้วอยู่ อ้าว
อ่า
อ้าวมันมีมา
ก็ใช่ไงเนี่ยมันมีมา
แต่พี่ไม่สมควรที่จะมาอย่างนี้กับหนูไง
อ้าวมันยังไงล่ะพี่เนี่ยมันมันเป็นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาหนูถามพี่พี่ตัดไฟหนูคือพี่เป็นพนักงานไหมคือแค่นั้นก็จบก็คือจบ
อย่างเงี้ย เนี่ยอ้าว ก็เป็นพนักงาน อ้าวแล้วพี่มาถามนู่นนี่นั่นอ้าวแม่ถ้าพี่ข้องใจพี่โทรไปถาม
อ้าวแล้วทำไมพี่ต้องมาใส่อารมณ์กับหนูอ่ะพี่เอาพี่ต้องมาใส่อะไรกันอารมณ์กับหนูอ่ะ
อันนี้ผมมาทำงานนะ แล้วแต่พี่
อ้าวเออจ่ายอยู่แล้ว ถ่ายอยู่นี่ อ้าวก็มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เดินปรีมาใส่หนู ไม่ใช่ ไม่ใช่
จะแจ้งก็แจ้งเลย
แจ้งอะไรอ่ะพี่
ยังไงก็ได้เลย ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อ้าวก็หนูถามพี่ดูว่าพี่ไม่ใช่พนักงานไหมเห็นนะเขามองมาไม่ใช่พี่เดินมาปรีใส่หนู
เอาไม่ใช่พนักงานผมจะมาตัดพี่ทำไม
พูดจากับหนูดีๆก็ได้
เอาแล้วผมพูดไม่ดีกับพี่ตรงไหน แล้วพี่พูดกับผมดีไหม
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เดินถึงนี่พี่ยังเดินปรีกลับไปหาหนูเลย
ผมมาถามพี่ดีๆผมมาเนี่ยพี่ผมจะใส่ให้ก่อนนะ แล้วพี่ไปชำระค่าไฟนะ
อ้าวเขาลงในเพจเขาลงในหม้อผ่ากัน
เดี๋ยวผมกลับมาต่อให้ผมเป็นคนผิดเหรอ
เขาบอกว่ามีคนมาตัดหม้อไฟ
ผมเป็นคนผิดเหรอพี่ ผมไม่ใช่คนผิดหรอกพี่แหละเป็นคนผิดไปจ่ายค่าไฟแล้วก็
ผิดอะไรอ่ะ
ไปจ่ายไป เดี๋ยวผมกลับมาต่อให้แค่นั้นนะพี่ มีอะไรก็
แต่คุณน่ะพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาไร้มารยาทมากเลย
แจ้งเลย ไม่รู้เรื่องแล้วพี่จะเอายังไงก็แล้วแต่พี่เลย มันส่วนของพี่ ถ้าเกิดผมพูดไม่ผิดก็ขอโทษแล้วกัน ผมมาทำตามหน้าที่ของผม
ไม่ใช่เมื่อกี้นะคุณไม่ได้ขอโทษเลย
ก็แล้วแต่พี่เลย
ก็แล้ว
คนที่ถ่ายคลิปในพฤติกรรมของเขา ซึ่งชาวบ้านเขาหวาดกลัวครับท่าน ตรงนี้จะชี้แจงยังไง
ครับแต่ในทางที่ถูกต้องเนี่ยน่าจะไปชี้แจงแสดงตนซะว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพ
อืมถูกต้อง
เขาเป็นเป็นใน Outsource ของไฟฟ้าจริง ๆนะครับ มันมันมันจะแจ้งหรือไม่แจ้งเนี่ยมันมันอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจของของคนนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นเป็นเจ้าหน้าที่เป็น
ครับ
Outsource ของไฟฟ้าเองเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งเขาไม่ได้เสียหายอะไรก็ไม่ใช่มิจฉาชีพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ.